ฮะ
เฮ็ดไฮ่เดียวมันบ่ได้เมื่อย
อันนี้ 1 ไร่บ่ยาย บ่ฮอด 1 ไร่ซ้ำ 3 ไร่ครึ่ง เออ
ยาย ที่ดินแถวนี้เขาขายไร่เท่าไหร่
ไร่ละ 2 ล้าน จ้ะ โอเคจ้ะ โอเค
2 ล้านเลยแม่ เออ ไม่ธรรมดา
ข่อยสิลองถอนใหม่ ตั้ง โอ้ มีผู้อยากได้ละบอกมา เอาถือกล้องให้แน่ สิถอนใหม่
เอา
ถือแบบแนวนอนเด้อ ไปไว้ทางพุ้นดู ข่อยสิถอนแบบเจ้า ข่อยสิเตะ สิเตะแบบยายนงเตะ
โอ้ กันมืออาชีพ อันนี้ กดแล้วบ่นี่ กดหรือยัง
กดแล้ว บ่ต้องเฮ็ดหยัง ถือแต่กล้อง
โอเค เอา ดึงไวๆ ค่ะ บ่ได้ดึงช้าปานนั้น โอ้ย ดึงแล้วเอามือถูนอนไปเลย
แม่นบ่
เออ อย่ามัน ดึงนอนๆ ดึงเทื่อละสามต้น สองต้น สามต้น
อย่ามันขาด นี่เห็นบ่
เขาบ่ได้ดึงช้าเด้อีแม่เอ้ย เขาอย่ามันขาด เขาดึงไวเด้ ดึงช้ามันขาดได้
โอ้ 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 เออ เป็นแล้ว เป็นแล้ว เป็น เป็น เป็น
เขาดึงไวห้าวพวดพวดเลย
เป็น เป็น เป็น
ตัวใดมันใกล้กัน เขาก็สิดึงเทื่อละสามสี่ต้นไป
เดี๋ยวเบิ่ง
เออ
นี่บ่
กะโลกคราวเดียว สิบอกให้
ขี้คุยนี่ว่ายายนง
โอ้ บ้านกันนาบ่ได้แม่นน้อย
ฮะ โอ้ย จักละจักเฮ็ดอีหลีหรือบ่ เฮาบ่เคยเห็น <laughs> จักว่าขี้คุยใส่กันกับบ่จัก ขอบคุณหลายๆ ยาย เมือก่อน จ้า กางคันฮ่มพร้อม
บ่เคยเห็นเลย พามันมาเบิ่ง
นี่ อันนี้ก็คือมัดแล้วก็มาแช่ไว้ สิเอาไปดำบ่บัดนี้ บัดสิดำก็ตัด
ดำอยู่ไสบัดนี้ แถวนี้บ่